โอ้ย นี่ล่ะแนวแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดก้อยกุ้งนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นกุ้งตัวใหญ่บ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บคือหยังค่ะ หอมแฮง เอาไปดูวิธีทำกันเลยจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า ดูเมนู เป็นเมนูที่ชอบมากเลยนะคะ ก็คือก้อยกุ้งค่ะ แต่ว่าปกติมันจะเป็นก้อยกุ้งฝอยเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าก้อยกุ้งฝอยนี่มันบ่มีนะพี่น้อง หายากนะ มันต้องซื้อยามมื้อแลงเด่นดองๆ นะ อันนี้มันอยากกินเวลานี้นะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรเยอะเลยค่ะ ต้นหอม ซี่หอมซอยค่ะ ตะไคร้ซอย พริกสดแดงเขียวซอย ใบมะกรูดซอย กระเทียมซอย หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็จะมีบักนาวด้วยค่ะพี่น้อง มะกอก บักกอกนาเฮาค่ะ แล้วก็พริกป่นด้วยพี่น้อง ข้าวคั่ว ผงนัวนะจ๊ะ เดี๋ยวทำแบบนี้ก่อนนะคะ บีบไปเลย เฮ็ดแบบง่ายๆ ค่ะ แค่บีบมะนาวไปแค่นั้นนะ ความหอมมันเจิดขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละ กุ้งกะบ่มีหยังมากมายค่ะพี่น้อง กุ้งเฮากะทำความสะอาดดีๆ ล้างใส่เกลือดีๆ เนาะ แล้วก็น้ำปลานะจ๊ะ ใส่น้ำปลาไป ปลาร้าพร้อม บัดนี้ผู้ใดมักเด้อ ปลาร้าที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นปลาร้าของอิหล่าพากินเองนะคะ เอาพอเยอะๆ หน่อยๆ พี่น้องนะคะ บัดนี้เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ซาวค่ะ คนคลุกเคล้าใส่กันเลย แบบนี้เลยเด้อค่ะ หอมแฮง รสชาติกินก็ยังก้อยกุ้งฝอยเฮาเลยค่ะ แต่ว่าเวลาเราเคี้ยวใช่ไหม มันจะมีความหนึบๆ ของกุ้งตัวใหญ่เนาะ นี่มันสิกุ้งตัวใหญ่ โคเลโคเลจนมันเข้ากันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะ ก้อยกุ้ง น้ำลายแม่ค้าแตก น่ากินมากเลยนะคะ เฮาสิกินกับหยังฮู้บ่จ้ะ นี่ มะระขี้นกค่ะ ไปเก็บมา แม่เพิ่นปลูกไว้ โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาล้างทำความสะอาด แล้วก็มานั่งกินกับข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ใหม่ๆ นะพี่น้องเนาะ นี่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เขาเอิ้นว่าก้อยกุ้งนะคะ ไม่มีกุ้งฝอยก็เอากุ้งทะเลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มาก้อยมันก็แซ่บคือกัน หอมคือกัน ทดแทนกันได้ดีงามพระราม 8 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ